ລາວສູ້ສູ້
น่าไปขึ้นรถที่ไหนละ
เดี๋ยวๆเขาน่าจะเป็นน้าโรงเรียน
ฮะหน้าโรงเรียนปะวะ
เป็นไงความรู้สึกมื้อนี้
สามศูนย์
สามศูนย์แน่นอนว่าสามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เออ
ลาวขอไทยชนะสามศูนย์เด้อ
มื้อนี้ขอหามื้อนี้ขอหา
หาหยังหาหยัง
หาหน่วย
เออเอาสามพอเนาะ
สามศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์พอมาเดลาสู้สู้
แล้วมือนี้พวกเขาหลายสามแต้มพ่อ
ยังยังสิตีกล้องคือเก่าวะมื้อนี้
ตีเก่าเก่าคุ้มเครื่องเสียงคือเก่า
อันนี้เด้
เอาคออยู่สามแต้มพอเนาะวันนี้เนาะเข้าห้องเพื่อเป็นการเข้าห้อง
บรรยากาศภายในรถสบายดีทุกคน
Xin chào.
เจ้าตั้งแต่บ่อยเงยผู้ใดบอก